สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพามาชมนะคะในส่วนของ Gift Set Montblanc นะคะสำหรับ Gift Set วันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของปากกากับชุดเครื่องหนังนะคะก็ Montblanc เป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะคะก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะตัวท็อปสุดของตัวปากกาเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้นะคะมีเป็นรุ่นอะไรบ้างนะคะปากกาในรุ่นของคลิปนี้นะคะจะเป็นปากการุ่นยอดนิยมเลยนะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมเขาจะมีเขียนไว้ที่ข้างกล่องเลยนะคะ Meisterstuck Classic นะคะเป็น ballpoint นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ปากกาจะเป็น Made in เยอรมันนะคะแล้วก็ในเซ็ตจะคู่กับตัว Meisterstuck Wallet นะคะเป็นตัว กระเป๋าสตางค์เนาะกระเป๋าใส่เงินนะคะสีดำนะคะ Made in Italy ข้างกล่องเขาก็จะเขียน Serial Number นะคะแล้วก็ชื่อรุ่นของปากกากับกระเป๋า คราวนี้เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ แค่กล่องก็หรูหราแล้วนะคะแพ็กเกจกล่องของตัว Gift Set นะคะจะมาเป็นกล่องไซส์ใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณนี้เลยนะคะเวลาเปิดนะคะจะเปิดแบบคล้ายๆตัวกล่องจิวเวลรี่ เปิดแบบนี้เวลาเปิดขึ้นมาอ๋อก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะเซตอย่างนี้นะคะคนรับนะคะชอบใจแน่ๆเลยนะคะก็ตัวชุดนี้นะคะเป็นชุดยอดฮิตนะคะคือเขาเอาทั้งตัวปากกาที่รุ่นขายดีนะคะมาเข้าคู่กับตัวชุดเครื่องหนังรุ่นยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะบางคนสงสัยว่ารับประกันอย่างไรบ้างนะคะการรับประกันนะคะสำหรับถ้าเกิดเป็นเซตอย่างนี้นะคะเขามีทั้งเป็นแยกเป็นคนละเล่มให้เลยนะคะก็คือ Service Guide ของตัว Writing นะคะ1เล่มนะคะก็จะมีเป็นตัวเดี๋ยวเราดูกันนะ ไหมคะ จะเป็น International Guarantee นะคะเขาก็จะเขียนในส่วนของชื่อรุ่นชื่อโมเดลนะคะสำหรับตัวนี้ ก็เวลาที่เราซื้อนะคะก็สังเกตในส่วนของตัววัสดุตัวด้ามแพ็กเกจกล่องแล้วก็ Service Warranty ตรงนี้นะคะเราก็พยายามเลือกที่เป็นของ Original นะคะเวลาที่เราเคลมนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะสำหรับอีกเล่มหนึ่งตัวเล่มเล็กนะคะจะเป็นใบรับประกันของตัวกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะเป็น International Guarantee เช่นเดียวกันนะคะ Stuart ก็มีชื่อรุ่นนะคะโอเค สำหรับ ตัวด้ามปากกานะคะเรามาดูกันนะคะว่าตัวปากกาเป็นตัว Meisterstuck นะคะตัวนี้เป็นไซส์คลาสสิกไซส์คลาสสิกจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างนิยมมากคือด้ามไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะก็คือผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะสำหรับด้ามนี้นะคะถ้าเกิดเป็นไซส์ M ขึ้นไปมันก็จะใหญ่ตัวด้ามจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ ตัวด้าม ตัวนี้จะเป็น ballpoint ใช้งานสะดวกนะคะ เป็นตัวพกพาเวลาใช้งานก็เป็นสไตล์การใช้งานแบบหมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของตัวMontblancนะคะ วัสดุทำจากวัสดุอย่างดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เคลือบแพลตินัมนะคะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเวลาใช้ก็คือจะไม่ค่อยเมื่อยมือนะคะ ต่อมาซูมดูในส่วนของตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเขียนชื่อรุ่น ชื่อแบรนด์นะคะ Montblanc นะคะ แล้วก็เป็น Meisterstuck นะคะ เขาจะมีเขียนชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ signature ของตัวMontblanc ก็คือสัญลักษณ์โลโก้ของเขานะคะ ที่เป็นดาวแฉกแบบนี้ Made in เยอรมันทั้งในส่วนของตัวด้ามแพ็กเกจกล่องนะคะ แล้วก็ หมึกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เรามาดูในส่วนของหมึกกันนะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหรือว่า เปลี่ยนตัวด้ามหมึกนะคะ เวลาหมึกหมดนะคะ เราใช้วิธีการหมุนแบบนี้ได้เลย หมึกที่มากับตัวด้ามนะคะ จะเป็นไซส์มาตรฐาน M นะคะ 0.7 ไซส์สีดำนะคะ เป็น Made in เยอรมัน Refill Ballpoint แบบนี้นะคะ คราวนี้บางท่านโดยเฉพาะบางทีคนไทยนะคะ เราจะไม่ค่อยนิยมใช้หมึกดำสักเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนเป็นหมึก น้ำเงินได้เช่นเดียวกันนะคะ หมึกมันก็จะมีไซส์ในส่วนของ medium แล้วก็มีไซส์ F นะคะ ไซส์เล็กก็มีนะคะ แล้วก็ B เป็นไซส์โบไซส์ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึกสีน้ำเงินนะคะ Made in เยอรมัน โอเค นี้ในส่วนของเราลองมาดูในส่วนของความกว้างตัวด้ามกันนะคะ ที่เมื่อกี้แจ้งว่าตัวเนี้ย ไซส์มันจะค่อนข้างจับถนัดมือไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปเห็นไหมคะประมาณนี้ นะคะ ความกว้างของตัวด้ามจะอยู่ที่ประมาณ 10.3 นะคะ ประมาณนี้ ก็ประมาณ 1 เซนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็ถือว่าไม่ใหญ่ ถ้าเกิดเป็นไซส์ M ก็จะค่อนข้างใหญ่กว่านี้ อาจจะประมาณ 10 มิลกว่าๆนะคะ ในส่วนของความยาวตัวด้ามจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะ 13.64 นะคะ เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาเดี๋ยวหัน ที่ช่างนิดนึงนะคะ ลองมาดูในส่วนของน้ำหนักตัวด้ามกันนะคะ เพราะว่าตัวMontblancนะคะที่ได้รับความนิยมเนี่ย เพราะว่าตัวด้ามของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบามากนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ ตัวด้ามค่อนข้างน้ำหนักเบา เรามาดูนะคะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้เองนะคะ 22.3 นะคะ ถือว่าน้ำหนักเบามาก เพราะฉะนั้นปากกาที่เป็นที่นิยมราคาแพงๆนะคะ จะนิยมในส่วนของวัสดุที่ทำมาเป็นวัสดุอย่างดี แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะ เพื่อที่เวลาเขียนเนี่ยค่ะ จะทำให้ผู้ใช้งานนะคะไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็เขียนได้ยาวต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือความหรูหราเป็นเรียบๆนะคะ สีเงินแพลตินัมแบบนี้นะคะ นี้มาส่วนในส่วนของตัวกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าทรงไซส์มาตรฐานนะคะ เป็นแบบพับครึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบหนังเรียบนะคะ จะมีกลิ่นแบบหนังแท้เลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของเขานะคะ Montblanc นะคะ เป็นไซส์แบบพับครึ่งแบบนี้นะคะ6ของเขาก็คือตัว 6 ช่องนะคะ ตรงนี้สามารถใส่การ์ดใส่นามบัตรได้ ก็เครื่องหนังจะเป็นตัว Made in Italy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่องใส่เล็กๆสำหรับช่องที่ใส่สตางค์นะคะ ก็มีเป็น 2 ช่อง เป็นกระเป๋าสตางค์ผู้ชายไซส์มาตรฐานทั่วไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ นะคะ จะมีโลโก้ Montblanc ปั๊มอยู่นะคะ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเค ก็ในส่วนของ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเซตก็จะมี2อย่างปากกาคู่กับกระเป๋าสตางค์นะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาปากกาMontblancไว้ใช้เองหรือว่าไว้เป็นของขวัญนะคะ ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นอกจากปากกาด้ามเดี่ยวแล้วนะคะ Montblanc เขายังทำเป็นตัวชุด gift set มาด้วยนะคะ แล้วก็เวลาที่ เราเลือกซื้อนะคะ เราก็สามารถที่จะ ห่อของขวัญหรือว่าใส่ถุงแพ็กเกจนะคะ เพิ่มความหรูหราหรือความพรีเมียมความพิเศษให้กับผู้รับอีกต่างหากนะคะ แล้วก็บางทุกด้ามนะคะ สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ โดยวิธีการแกะสลักนะคะ ก็จะมีฟอนต์ให้เลือก โดยที่ทำที่ตัวด้ามเนี่ย เราสามารถที่จะทำได้อยู่ที่ 15 ตัวอักษรนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงแหนบก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อยู่ที่ 9 ตัวอักษรนะคะ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลยนำตัวอย่าง Gift Set นะคะ Montblanc เป็นตัวโมเดล Meisterstuck นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวปากกาคู่กับกระเป๋าสตางค์นะคะ มาฝากกันนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ ในส่วนของปากกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์Montblanc นะคะ Parker นะคะ Lamy Artifact Cross นะคะ ก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือทัก inbox มาได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะ Penbrandname นะคะสำหรับในเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถดูรุ่นต่างๆได้นะคะ ที่ปากกาแบรนด์เนมนะคะสำหรับคลิปนี้ ทางทีมงานขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ